แพ็คคู่ X Series เทาเฟอร์รารี่แล้วก็สีขาวปี 2021-22 ผ่อนเริ่ม 6,000 บาท ขับฟรีถึงปีหน้า เสี่ยยะจัดให้แล้วกับโปรโมชั่น คุ้มๆ รถสวยๆ สภาพเหมือนน้องๆ ป้ายแดงเลยจ้ะ มาเริ่มจากคันนี้เป็นปี 2021 ตัวนี้เป็น 2022 แม็กอันนี้ยังไม่ได้ใส่ อยากได้แบบไหนแจ้งมาจะโหลดเตี้ยยกสูงยังไงแจ้งมา ส่วนอันนี้ TE 37 ก้านยกเลเซอร์แดงท่อเบรกแบมโบเสี่ยยะจัดให้ 2021 ขาย 600,000 หน่อยๆฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรใบเดียว ตั้งแต่มกราถึงกรกฎาผ่อน 6,000 บาทครับ ผ่อน 6,000 บาท หลังจากนั้นค่างวด 10,000 บาทตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียวจ้ะ เลขไมล์30,000 โล ด้านในสวยกริบหน้าจอพวงมาลัย multifunction หัวเกียร์ 6 สปีด จบ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียวเสี่ยยะจัดให้ครับผมนะครับ มากระบะไลเนอร์สวยๆ มาอีกหนึ่งคันครับเทาเฟอร์รารี่เทาเฟอร์รารี่เลขไมล์หมื่นเดียวจ้ะไมล์หมื่นเดียว ปี 2022 ผ่อน 7,000 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึงกรกฎาคมผ่อน 7,000 หลังจากนั้นค่างวดหมื่นเดียว ขาย 600,000 ออกใหม่ป้ายแดง 800,000 700,000 เสี่ยยะลดไปเลยขายแค่ 600,000 ยังไม่รวมกับส่วนลดอีกนะ ออกรถ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียวจ้ะพ่อแม่พี่น้องซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้มาหาเสี่ยยะเสี่ยยะจัดให้ครับผม เดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อยเป็นไง เครื่องเดิมเครื่องสวยจ้ะ ดูอีกคันนะครับ ชอบคันไหนจัดคันนั้นจัดให้ได้ สวยๆ0 บาท บัตรใบเดียวส่งถึงหน้าบ้านเสี่ยยะจัดให้ มักโปรโมชั่นนี้ชอบโปรโมชั่นนี้ พิมพ์คำว่าแก้วแก้วแก้วแล้วแชร์ไปครับไปรุ่น แก้ว